สุรชัย จันทิมาธร ศิลปะเป็นเพื่อน ความเจ็บปวดเป็นบทเรียน และคือความไม่หยุดนิ่งของลมหายใจแห่งชีวิต ค่อนข้างยากที่จะบันทึกถึงใครบางคน ผู้ชายก็คนคนนั้นที่ใครๆรู้จักและไม่รู้จัก ชีวิตที่ผ่านมาใช่ไหม กว้างเหลือเกิน เหมือนคำถามนั่นแหละ นั่งนึกก่อน ไม่รู้จะคิดอย่างไรกับชีวิต ตัวเองที่ผ่านมา คิดว่าอยู่มานานแล้ว ก็ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ เท่านั้น ได้ทำในสิ่งที่เรารักก็ทำ ก็โชคดีหน่อย มีมาก ความเจ็บปวด บทเรียน ความเจ็บปวดเป็นบทเรียน เราเจ็บปวด เราผิดหวังอะไรขึ้นมา ยังเหลือแต่ชีวิต ยังรอดชีวิตมาได้ เราก็เก็บสรุปมาเป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ของชีวิต ก็แค่นั้นเอง ใช้มันให้เป็นประโยชน์ต่อการมองปัจจุบันและอนาคต รักใครมากที่สุด ไม่รู้สิ ให้คำตอบไม่ใคร่ได้ รักหลายๆคน เป็นคนใดคนหนึ่งไม่ได้ มันผสมปนเปกัน เป็นหลายๆอย่าง เป็นหลายๆสิ่ง ไม่ใช่คนอย่างเดียว เป็นสถานที่ เป็นประสบการณ์ เป็นสิ่งดีๆที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ถ้าถามว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบไม่ได้ อาจจะรักแม่ก็ได้ มารักเอาตอนแม่ตายไปแล้ว รักมาก ตอนแม่อยู่ก็รัก แต่ไม่ได้แสดงออก ตายไปแล้วนึกถึง รักแม่ สงสารแม่ อย่างประสบการณ์มันหลายช่วง มันหลายขั้น หลายตอน คนเราประทับใจชีวิตที่อยู่ในทุ่งกับพ่อ พ่อพาไปเรียนรู้ทุ่งนา ซึ่งตอนนั้นไม่ลำบากใจเลย พอไปรู้สึกสนุกกับมัน ได้เห็นอะไรอะไร ได้ทำอะไร รู้จักหากินเป็น โตขึ้นมาหน่อยก็ประทับใจตอนอยู่กรุงเทพ ช่วงระยะที่จนมาก เซ็งมาก จนมาก ก็เรียกว่าช่วงชีวิตที่ต่ำมาก ช่วงค้นหากัน อยู่ในสลัม รักเพื่อนรักพ้องในช่วงนั้นมาก ยังประทับใจอยู่จนเดี๋ยวนี้ ยังหาไม่ได้อย่างนั้นอีก ความสุขทางใจถึงแม้จะจนมาก ลำบาก แต่มันมีชีวิตการทำงานที่มันมาก เป็นช่วงที่ประสบการณ์มันจริงๆเลย ต่อจากช่วงนั้นก็คงเป็นช่วงเล่นดนตรี เป็นคาราวาน ยุ่งมากๆช่วงนี้ เป็นความประทับใจอีกแบบหนึ่ง แล้วที่สำคัญคือช่วงเข้าป่า ได้พบ ได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างจากในเมือง สิ่งที่ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เจอ เจอเยอะเลย เป็นป่าเขาอยู่ 5-6 ปีอะไรอย่างนี้ ประทับใจมากในช่วงนี้ ที่เหลือเป็นความประทับใจเกี่ยวกับการแสดง เกี่ยวกับคนดู คุณเป็นนักดนตรี เป็นคนรักแม่ รักคนหลายๆคน เดินทางจากชนบท และเคยดำรงช่วงหนึ่งของชีวิตอยู่ในป่าเขากับธรรมชาติและบางความโหดร้าย ใครถามผมว่าชอบเพลงไหนมากที่สุด นึกไม่ออก ไม่แน่ใจ กับชีวิตในป่ามันมีมาก เพื่อนหลายๆคน สหายหลายๆส่วน แม้กระทั่งประชาชนชาวบ้านชาวเขา ถึงขั้นเป็นเสี่ยวกันก็ยังมี เสี่ยวกับชาวไร่แก่กว่าเราตั้งมาก ยังคิดถึงอยู่เลยจนเดี๋ยวนี้ อยากกลับไปเจอ มีโอกาสก็อยากกลับไป ไปโดยที่ไม่มีสภาพสงคราม ไปเที่ยวไปดูอีกครั้งหนึ่ง รู้สึกชีวิตในป่ามันสะอาด มันไม่กังวลสมองเท่าไหร่ มันมีลำธาร มีห้วยใหญ่ มีโขดหิน มีต้นไม้ มีหน้าผา มีดอกไม้ มีสัตว์ป่า มีอะไรต่ออะไร มันดี เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อ มีแม่น้ำสายหนึ่ง สวย น้ำใส ปลาเป็นฝูงๆ ให้ผมเลือกอยู่กับธรรมชาติ กับร้องเพลง อยู่กับคนดู ผมคงไม่เลือก เอาทั้งสองอย่าง ด้านใดด้านหนึ่งก็ไม่ได้ มันด้านนี้ก็คิดถึงด้านโน้น อยู่ด้านโน้นก็คิดถึงด้านนี้ ควรจะไปไปมามาได้อะไรอย่างนี้ หัวเราะ คุณรักเสียงเพลงและธรรมชาติ อย่างที่ไม่สามารถตัดสิ่งไหนได้ขาด แน่นอนมันน่าจะเป็นอย่างนั้น ชีวิตกับธรรมชาติ คู่ที่กลมกลืนกันได้อย่างแท้จริง ความผูกพัน ผูกพันกับการทำงาน ศิลปะ ก็อยู่กับมันมาตลอด สัมพันธ์กันมาตลอดการทำงาน ศิลปะ ไม่ว่าแขนงอะไร มีสิ่งที่ทำ มีสิ่งที่คิดเกี่ยวข้องกันมาตลอด จะว่าอาชีพก็ไม่เชิงนะ มันอิสระ จริงๆก็อยากอยู่คนเดียว คิดอยู่เหมือนกัน กับลูก พยายามช่วยเขาเท่าที่จะช่วยได้ โตแล้วเรียนหนังสือ ก็พยายามช่วยให้เขาได้เรียนเท่าที่เรียนได้ คิดอย่างนี้ มีโอกาสก็พยายามเก็บเงินเป็นทุน ให้เขาเรียนได้ แม้มันอาจจะไม่พอก็ค่อยๆหากันไป ลูกคนเดียวปัญหามันไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ทำให้เขาให้ถึงที่สุด ให้เท่าที่เราจะให้ได้ เพราะเรามีเขาอยู่ เราสร้างเขาขึ้นมาก็ต้องดูแล เรายังเด็กอยู่ เยื่อใยมันก็มีเป็นธรรมดา มันเป็นสิ่งที่พิเศษเหมือนกัน ที่มาเกี่ยวข้องกับเรา เหมือนพ่อคนอื่นนั่นแหละว่า เหมือนคนที่เป็นพ่อ สัมพันธ์กับงานศิลปะโยงใยในเชื้อไขคนเดียว แต่บางความรู้สึกคุณก็อยากอยู่คนเดียว เคยฆ่าตัวตายด้วยซ้ำ แต่ไม่ตาย เซ็ง เซ็งมากช่วงนั้น มันวูบเดียวเท่านั้นแหละ ไม่ได้สั่งสมอะไร มันถึงจุดสุดขีดของมัน ไปกระโดดน้ำตาย แต่ไม่ตาย เป็นเรื่องตลก ก็มันเมาด้วย เมาเหล้า น้อยใจเพื่อน มันเซ็งสุดขีด เห็นยายแก่มายืนกวักมือเรียกที่สระน้ำหย่อยๆ อยู่ไกลๆ ตัดสินใจวิ่งเข้าใส่เลย วิ่งเข้าใส่กระโดดสุดแรงเลย ปรากฏว่ามันไม่ใช่หน้าน้ำ น้ำมันตื้น สระน้ำมันลึก เป็นสระศิลาแลงเป็นก้อนๆเลย ลึกมากท่วมหัวเลย 10 เมตร 10 กว่าเมตรน่ะ กระโดดลงไปที่ไหน น้ำมันตื้นเขินอยู่แค่เข่า มีดอกบัวกอบัวอะไรเยอะแยะ ตกลงไปก็แค่หัวเข่าถลอกเท่านั้นเอง แล้วก็ถูกหินด้วย เจ็บมากเลย เจ็บมาก ก็ตะกายขึ้นมาครึ่งตัวพาดอยู่กับขอบสระ สลบไปประมาณ2 ชั่วโมง เพื่อนมาเจอ แล้วลากไป เดินไม่ได้อยู่เดือนหนึ่ง ขาแพลง นั่นแหละฆ่าตัวตายครั้งนั้นครั้งเดียว แก่แล้ว ช่วงอายุ 21-22 ช่วงนั้น ไม่ได้นึกอะไร พ้นมาแล้วก็พ้น ไม่ได้เก็บ ไปเจ็บอยู่เดือนหนึ่ง เดินไม่ได้ ไม่ได้นึกชิงชังตัวเอง มันได้ทำอะไรลงไป ระบายออก มันก็เหมือนหลุดออกไป พอพ้นภาวะอย่างนั้นมา เราก็ไม่ได้คิดอะไร ช่วงนั้นถ้าน้ำลึกอาจจะตายก็ได้ มันเป็นไปเอง ไม่ได้คิด ไม่ได้ฝืนใจ ไม่ได้ไตร่ตรองไปเลย วูบก็ไปเลย ฉิวไปเลย ฉิวไปเลย ไปเต็มที่เลย เต็ม 100% ใช้บ่อย ใช้กับการทำงานน่ะ ไม่ฆ่าตัวตาย ลักษณะเดียวกัน เต็มที่บ่อย ช่วงทำงาน ช่วงตัดสินใจอะไรต่ออะไร ต่อชีวิต จำไม่ได้ บางทีพ่ายแพ้ บางทีก็ดี เจ็บปวด บางทีก็ดีมากเลย สิ่งที่มันไม่ดี สิ่งที่เลวร้าย บางทีมันก็เกาะติดอยู่ในใจ บางทีก็ทำสิ่งที่ไม่ดีลงไปก็มี ก็เคยทำที่เขาพูดว่าไม่ดี เคยทำ ทำไปแล้วก็เจ็บ ทำชั่วฉกรรจ์ฉกรรจ์ก็มี ไม่กี่ทีหรอก 5-6 ที ซึ่งก็จำมาตลอด รู้สึกอายตัวเองมาตลอดชีวิต นึกถึงทีไรก็เซ็งทุกที แต่มันไม่ใช่ว่าทำให้เราท้อถอยนะ กำไรชีวิตของคุณ ผมอยากเรียกมันว่ากำไลชีวิต เพราะคุณยังจำมันได้ เหมือนกำไลที่สวมใส่อยู่ในข้อมือคุณ ในบางความรู้สึกของคุณ มันอาจเหมือนหรือแตกต่างกันของหลายคน คนหลายคนในโลกนี้ ก็เคยคิด เคยเปรียบเทียบ เราไม่ได้มีดีอะไรนักหนา ไม่ได้วิเศษวิโสกว่าคนอื่น เป็นธรรมดา แต่เราก็ไม่ได้อยู่ในกฎเกณฑ์ที่คนอื่นเขาอยู่ได้ เช่นว่าทำงานในออฟฟิศ people อะไรนี่ ภาษาอังกฤษซะเลย ก็ตั้งเอาเอง ไม่รู้จะเรียกว่ายังไง เราไม่สามารถอยู่อย่างนั้นได้ ไม่สามารถทำงานประจำอย่างนั้นได้ เคยพิสูจน์หลายครั้ง ทำไม่ได้ เพราะเราทำอะไร เราอยากจะทุ่มเทจิตใจ 100% มาหวนคิดว่าถ้าเราทุ่มเทจิตใจไปให้กับงานอันนั้น มันเป็นของใครก็ไม่รู้ เพื่อใคร อะไรนี่ เรารู้สึกท้อถอย ไม่อยากทำ เซ็ง ออกมาทำของเราเองดีกว่า แต่ไม่ได้ไปว่าคนที่พอใจกับชีวิตอย่างนั้นนะ เขาพอใจ เขามีความสุข เป็นเรื่องของแต่ละคน การใช้ชีวิตก็คงตามสภาพ โชคดีก็มีเงิน โชคไม่ดีก็จนหน่อยหนึ่ง กัดฟันกันไป ธรรมดามันต่างกันอยู่หน่อยหนึ่ง เพราะเราไม่มีเวลาสำหรับ ไม่ได้ผูกมัดกับเวลามาก คิดว่าดี ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดี น้อยที่จะมองให้ชั่วร้าย ใครจะเป็นยังไงก็คบกับเขาได้ ถ้าคุยกันรู้เรื่อง ให้สิ่งที่ดีกับเราได้ ให้ทัศนะที่แปลกๆ นั่นมันชีวิตของเขา มันเป็นอย่างนั้น ไม่รู้จะว่ายังไง ความแตกต่างแท้จริงแล้วมีอยู่ทุกตัวคน เพราะเราแตกต่างกัน ศิลปินจะมีความหมายอะไรล่ะ ถ้าถือว่าเป็นคนที่ทำงานศิลปะเพื่อประกอบอาชีพ เพื่อให้ตัวเองดำรงอยู่ได้ เป็นศิลปินคงไม่เป็น ถ้าจะวัดความยิ่งใหญ่กัน หรือว่าคนที่ยิ่งใหญ่ คนมีอะไรพิเศษ ผมไม่อยากพูดในแง่นั้น ในแง่ความเป็นอิสระของตัวเราเอง เราก็อาชีพนี้ เราก็ถือว่าเราเป็นศิลปินคนหนึ่ง เราก็ทำงานมานาน กาลเวลาก็พิสูจน์ ส่วนมันจะดีเลว มันเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ยอมรับหรือไม่ยอมรับ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เขาอาจจะไม่ยอมรับว่าเราเป็นศิลปินก็ได้ เขาก็มีสิทธิ์คิดอย่างนั้น แต่เราทำงานเกี่ยวข้องกับศิลปะ เราก็ถือว่าเราเป็นศิลปิน อาชีพศิลปินเหมือนอาชีพตำรวจ ทหาร นักหนังสือพิมพ์ หัวเราะ อาชีพศิลปินคืออะไร ดาราเขาเล่นหนังก็เรียกตัวเองว่าเป็นศิลปิน มันไม่ผูกขาดไว้ที่ใคร คำว่าศิลปินมันขึ้นอยู่กับการยอมรับของคน มากหรือน้อยเท่านั้นเอง อาชีพเดียวกัน ศิลปินเหมือนกัน หลายๆส่วน หลายๆคน เป็นศิลปินเหมือนกัน แต่ว่าอยู่ที่การยอมรับของคน ระดับหนึ่งมั้ง คิดว่าระดับหนึ่ง คิดว่าชีวิตตัวเองไม่ล้มเหลว อย่างคาราวาน ผลสำเร็จมันเกิดขึ้นแก่ใคร ส่งผลแก่อะไร แก่คนหรืออย่างไร ผลก็มันนะ ความสำเร็จในแง่ของผม คือเราทำ อยากจะทำยังไง แล้วเราก็ทำอย่างนั้นได้ แล้วมันมีผลพอสมควร อาจจะไม่ 100% อาจจะ 60% ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จเหมือนกัน ความสำเร็จไม่ใช่ประกาศนียบัตรของความกล้าหาญหรือความอะไร ไม่ใช่อย่างนั้น ความสำเร็จหมายความว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วทำได้ ถือว่าเป็นความสำเร็จ พูดถึงความสำเร็จในชีวิตใช่ไหม มันไม่แน่นอนว่าชีวิตจะยังไปอีกแค่ไหน จะไม่พูด ตายไปแล้วถึงจะรู้ว่าชีวิตไอ้ตัวนี้สำเร็จหรือไม่ เราสำเร็จวันนี้ พรุ่งนี้เราอาจจะถูกตีตรา เปลี่ยนแปลงไปก็ได้ สภาพชีวิตมันเปลี่ยนแปลงได้ มองคาราวานหรือ แล้วพวกเขาเป็นใครกัน รู้สึกดี รู้สึกดีกับเขาตลอด คาราวานเป็นใคร หัวเราะ คาราวานก็มี4คนใช่ไหม เป็นวงที่เราสร้างขึ้นมา ถามว่าไม่ใช่รู้สึกยังไงกับคาราวาน ถ้าในแง่รู้สึกยังไงกับเพื่อน3คนอย่างนี้ได้อยู่ เขาก็ดีในแง่การทำงาน ดี ส่วนในแง่ความเป็นคน บางช่วงก็ดี บางช่วงก็ร้ายก็มี ก็แล้วแต่สภาพของคน ถ้าพูดถึงลักษณะการทำงานของเขาล่ะดีมาก ช่วงเวลาที่มาร่วมกันประทับใจมาก มีคุณค่ามาก ช่วงที่ว่ารวมกันจริงๆจังๆ แม้จะมีความล้มเหลว มีความขัดแย้ง นั่นเป็นธรรมดา ก็ว่ากันไปตามประสาเพื่อนๆฝูงๆ เจ็บกันมั่ง ปวดกันมั่ง โกรธกันมั่ง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา สรุปแล้วรวมๆ การที่4คนได้มาร่วมทำงานกันมา แล้วก็ก่อนมาเป็นวงก็รู้จักกันมา มันมีความหมายอยู่ นับว่านานกันมากที่สุดแล้ว ทนกันมากที่สุดแล้ว ทน ถ้าจะพูดถึงสภาพที่ทน ก็อยู่กันมานานพอสมควร ผ่านอะไรหลายอย่างร่วมกันมา แยกดีแยกเลวแล้ว มันก็ร่วมกันได้ มีจุดดีจุดเด่น จุดด้อยของแต่ละคน ซึ่งก็ประทับใจกัน เฉียบคนละอย่าง เก่งเหมือนเหมือนกันนั่นแหละ หัวเราะ คือเป็นวงที่มีดีกันคนละอย่าง พอมารวมกัน ก็ไปกันได้ ไม่รู้จะพูดยังไงว่าเฉียบ คืออะไร นอกจากความเป็นคาราวาน แล้วเพลงล่ะ มีอะไรคือความหมายเมื่อน้ำตาถั่งท้นออกมาพร้อมกับถ้อยคำกล่าวถึงในบทเพลงในบางอารมณ์ ก็ประทับใจหลายเพลง เดี๋ยวนี้อารมณ์อยากเล่นเพลงใดเพลงหนึ่งคนเดียวมันไม่มีหรอก แต่ก่อนมีอยู่มาก เดี๋ยวนี้เวลาจะมาจับกีตาร์ตามอารมณ์น้อยมาก ก็อยากมีอยู่ อยากหาเวลาอย่างนั้นอยู่ เช่นว่าไปปาร์ตี้เล็กๆของเพื่อน หรือว่าในขณะที่เราเมาอยากเล่นอะไร ตามใจมีอยู่ นานๆจะมีสักที น้อยที่จะได้ทำอย่างนั้น ส่วนมากพอจะเล่นปิ๊ง คนก็ขอไอ้โน่นไอ้นี่ คือไม่ปล่อยให้เราเป็นธรรมชาติ ถ้าอยากปล่อยเรา เราก็ไปเรื่อยๆได้ เล่น6ชั่วโมงคนเดียวก็ได้ อยู่บนเวทีก็พยายามแคร์คนดู แคร์ว่ากลุ่มคนดูเขามีอารมณ์อย่างไร เราเป็นคนเสนออะไรให้เขา เราก็ร้องเพลงให้เขาฟัง เราจะทำอะไรที่ดีที่สุดให้เขาเท่าที่เราพอจะทำได้ ถ้าเจอคนดูเขาเข้าใจที่เขาตั้งใจฟังจริงๆ เราก็รู้สึกมีความสุข เคยมี เคยร้องไห้ด้วยซ้ำไป ร้องเองขนลุกแล้วก็ร้องไห้ก็มี แต่มีน้อย นานๆที มันเหมาะเจาะของมัน มันได้เต็มที่ของมัน อย่างบางเพลงคนเขาตบมือให้เราก็งง ไม่ได้คิดว่าจะเป็นอย่างนั้น บางทีขนลุกเลย ตื้นตัน เราก็ร้องธรรมดา พอดีมันลงเหมาะเจาะ คนเขารับกับถ้อยคำกับเนื้อหาของเรา เรารู้สึกแต่รู้สึกมากไม่ได้ มันร้องเพลงไม่ได้ ถ้าไปร้องไห้บนเวที มันร้องเพลงไม่ได้ ร้องยากมาก เสียงมันเครือ จะควบคุมตัวเองไม่ได้ ต้องพยายามควบคุมตัวเอง อยู่คนเดียวก็มีอยู่ เราร้องเพลงบางเพลง อาจไม่ใช่เพลงที่เราแต่งเองก็ได้ เพลงที่เราชอบ ร้องมันไปสอดคล้องกับช่วง ความรู้สึกของเราพอดีเลย มันให้กำลังใจ มันปลอบเรา หรือมันทำลายอารมณ์ปกติของเรา มีอารมณ์ควรคิด อารมณ์เศร้า น้ำตาไหลพรากเป็นชั่วโมงก็มี บางเพลงเคยทำให้เราร้องไห้มาแล้ว ต้องอยู่คนเดียว แบบนั้นน้ำตาถึงจะไหล อยู่หลายๆคนไม่กล้าร้อง เล่นคนเดียวอยู่คนเดียว นี่ก็ร้องไห้บ่อย กับสังคมรอบข้าง คุณเคยร้องไห้กับพวกเขาบ้างไหม คุณรู้สึกอย่างไรในแวดล้อมที่รายรอบตัว ไม่รู้ มองอยู่เหมือนกัน เซ็งๆ มันไม่เท่าไหร่ ความที่เราเคยพบ เคยอะไรมา สังคมทุกวันนี้เซ็งๆ พัฒนาการก็ดีขึ้นในแง่ของเยาวชนที่เป็นอนาคต เป็นคนรุ่นต่อไป ในแง่นี้มีอะไรใหม่ๆ เยอะ มันเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพความเจริญของไอ้ตึกรามบ้านช่อง การสื่อสาร ความเจริญของอะไรต่ออะไร ลักษณะมันร่วมอารมณ์กับ คิดว่าทางสากลนะ มันสากลมากขึ้น แล้วเด็กทุกวันนี้ก็มีความจริงใจมากขึ้น จุดนี้เป็นคุณภาพของสังคม มันจริงใจในแง่ว่า พูดอะไรตรงๆ ชอบอะไรตรงๆ ทำอะไรก็ตามที่ตัวเองปรารถนา กล้าแสดงออกก็ดี คนมันเยอะขึ้น คนมันสวยขึ้น สวยงามขึ้น มันทดแทนกับความเน่าเฟะไม่ได้หรอก ความเน่าเฟะมันอยู่ในสังคมอยู่แล้ว ความงดงามมันก็อยู่ในสังคมอยู่แล้ว มันสองอย่างคือไปด้วยกัน ไม่รู้นะ ไม่อยากพูดว่ามันมาแทนที่อะไรกัน สังคมมันเลว แต่สิ่งนี้มันดี มาทดแทนความรู้สึกกันได้ มันไม่เชิงอย่างนั้น พูดอย่างลัทธิมาร์กนะว่า ถ้าไม่เห็นสิ่งเลวขึ้น สิ่งร้ายขึ้น ไม่เห็นสีดำ ก็ไม่เห็นสีขาว ว่างั้นเถอะ ถ้าเราไม่เห็นว่าอะไรเลวจริงๆ เราก็ไม่พบสิ่งที่ดี มันมีข้อเปรียบเทียบ มีเน่าเฟะเละเทะเหลวไหล มันก็มีเยอะ เยาวชนด้วยกันนี่แหละ มันแบ่งออกแบ่งเป็นสองส่วนเหมือนกัน ความรู้สึกของคนที่รับผิดชอบต่อบ้านเมืองในฐานะผู้ปกครองล่ะ มีอะไรบางอย่างเป็นความเห็นต่อพวกเขาบ้างหรือ มันคงเหมือนที่ชาวบ้านเขามองนั่นแหละ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้ปกครองก็วางตัวลำบาก จะทำตัวให้มันดีในระบบที่ไม่ดีนี้มันยาก เพราะมันเป็นไปโดยระบบโครงสร้างของการปกครอง กลไกของมัน มันวางกันมานานแล้วระบบอย่างนี้ มีคนดีๆตกอยู่ในระบบอย่างนั้น ก็ไม่สามารถทำอะไรให้มันดีได้ มีตัวอย่างเยอะแยะ คนไม่เคยโกงเคยกิน อยู่ในระบบที่เขาโกงเขากินได้ มันก็ต้องกิน ไม่เอาก็ไม่ดี ก็ต้องเอาเหมือนกัน เราก็ไม่ได้มองการปกครองในแง่เลวร้ายเสมอไปนะ ไม่รู้จะมองอย่างไร คิดว่ามีส่วนที่เขาปรารถนาดี หวังดี อยากให้ประชาชนอยู่ดีกินดีน่ะคงจะมี ก็คงมีไม่น้อย แต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมมันถึง การปกครองและระบบการปกครองนี่ ทำไมมันถึงไม่ทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีสักที ก็คงไม่เข้าใจในจุดนี้สักเท่าไหร่ ทางออกก็ควรจะเชื่อ ควรจะมีความหวังและมาช่วยกันสร้างจิตสำนึกที่มันดีขึ้นมา มีคุณภาพขึ้นในสังคม ดีต่อกัน มนุษย์ต่อมนุษย์ด้วยกัน เชื่อว่าอำนาจฝ่ายที่เป็นธรรมมันมากกว่าฝ่ายอธรรม แต่มันยังไม่ได้แสดงออก เพราะอำนาจฝ่ายอธรรมมักจะได้แสดงออกบ่อยๆ หัวเราะ คนเราการใช้ชีวิต อะไรคือสิ่งยึดเหนี่ยว ปรัชญาชีวิต หรือการล่องลอยไปตามครรลองแห่งความเป็นไป เรียนรู้ เรียนรู้จากชีวิต สั่งสมประสบการณ์ ส่งทัศนะที่มีประโยชน์ต่อสังคม ถึงเวลาตายมันก็ตาย ห้ามไม่ได้ เสียดายอะไร จริงๆอยากมีสิ่งที่สร้างอยู่ ถ้าเสียดายก็หมายความว่าอยากสร้างให้มันสมใจที่อยากสร้างก่อน เป็นต้นว่าเขียนนิยายให้มันเสร็จ อีกเรื่องหนึ่งก็พอใจแล้ว เขียนไม่ได้ก็เสียใจเหมือนกัน เจ็บปวดอยู่ คิดพล็อตอะไรไว้แล้ว แต่ไม่มีโอกาสเขียน อยากเขียน ความจริงเป็นนักเขียนอยู่ แต่ไม่ได้เขียน เสียดาย แต่ไม่ซีเรียส เพราะเราก็ร้องเพลงร้องอะไรอยู่ ถ้าไม่ได้เตรียมที่จะแก่ ไม่รู้จะอยู่ไปถึงหรือเปล่านะ หัวเราะ คิดว่าถ้ามีเวลาน่ะ ถ้ามีเวลาสามารถทำอะไรไปได้ก็จะทำ คงต้องทำอย่างน้อยก็เลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปด้วย คนเราอยู่เฉยๆไม่ได้ ต้องทำอะไรไปด้วย ถึงแม้จะไม่ใช่ออฟฟิศ พีเพิล ก็สามารถจะทำอะไรได้ ต้องมีอะไรทำจนได้ ผมอยู่เฉยๆไม่ได้ อยู่เฉยๆแล้วผมเหมือนตาย ไม่ต้องเข้าโลงหรอก ก็ตายทั้งเป็นนั่นแหละ เจ็บปวด ลึก ว่าถ้าอยู่แล้วไม่ค่อยได้ทำอะไร อยากทำหนัง อยากเรียนรู้การทำหนัง ใช้คำว่าเรียนรู้นะ เพราะเราก็อ่อนหัดหลายๆอย่าง อยากสัมผัสมัน อยากเรียนรู้มัน อยากเขียนนิยาย อยากร่วมงานกับเพื่อนศิลปิน อะไรทำนองนี้ อะไรไปเรื่อยๆ คงไม่พ้นแถวนี้ นั่งคนเดียวก็คิดคนเดียว อะไรมันก็งอกออกมา ให้เราทำเป็นงานก็เท่านั้น คิดจะเขียนเพลง คิดจะเขียนหนังสือ มันคิดไม่หยุดไม่หย่อนหรอก บางทีก็เบื่อเบื่อเพลง เบื่อหนังสือก็เขียนรูปเล่นๆ แต่เขียนรูปถือว่าระบายอารมณ์เล่นเฉยๆ ฟังเพลงก็เหมือนอ่านเพลง ดูหนังก็ได้อะไรบางอย่าง รวมแล้วทุกอย่างทำให้ไอเดียเรางอกได้ อยากจะทำอย่างโน้นอย่างนี้ คืองานศิลปะมันมีประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์ คนได้ดูได้คิด เราดูอะไรเราก็เกิดไอเดีย เรียกว่าไอเดียต่อไอเดีย ความรู้สึกเบื่อก็คือการเบื่ออยู่เฉยๆ เบื่อมากเลย เบื่อเซ็งด้วย เบื่อคนไม่เคยเบื่อ นานๆจะเป็นที คือเป็นคนมองโลกในแง่ดี นอกจากมันเต็มที่จริงๆ ก็บอกผมเบื่อแล้ว แต่มันน้อยที่จะได้ทำอย่างนั้น เป็นคนขี้เกรงใจคน ทางออกก็เดินหนีไปเลย นั่นคิดหาบทเรียนสรุป ประสบการณ์นี่ก็เพื่อจะให้เราคงทน เพื่อจะให้เรามีอะไร จะใช้มันก็ผ่านสมองเราไป ออกไปจากสมอง ไอ้ที่เบื่อที่สุดก็คือการป่วยไข้ เบื่อจริงๆ ทำอะไรไม่ได้ กินเหล้าก็เบื่อนะ บางทีคิดคิดไปทำไม มันพร่ากำลังเรามากเลย ท้องพังอย่างนี้ ต้องด่าตัวเอง อยู่เมืองก็ต้องกินทุนเก่า ประสบการณ์เก่า กลายเป็นคนไม่มีแรง ช่วงอยู่ป่านี่แข็งแรงมาก ก็เดินทุกวันไม่แข็งแรงได้ยังไง 10 วัน 15 วัน ปีนภูเขาแต่ละลูก แกร่งมาก อยู่ในเมืองนี่ทุนเก่าทั้งนั้น ถ้าเลือกได้อยากอยู่ภูเขา อยากอยู่ป่า คิดไว้ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่า สงบสงบกับธรรมชาติ มีคนที่เป็นมิตรที่ดีบริสุทธิ์ใจ อยู่ด้วยกันหลายๆคน เป็นกลุ่มลักษณะของหมู่บ้าน มีคนที่เข้าใจ 4-5 ครอบครัวอยู่ติดๆกัน สร้างหมู่บ้านใหม่ขึ้นมา อยากทำอะไรอย่างนั้น อยากทำจริงๆ มันสงบ ไม่ต้องใหญ่โตหรอก แต่คนมีคุณภาพไปสร้างกัน ไปสร้างเมืองใหม่ หมู่บ้านใหม่ กระจายคุณภาพไปสู่ชนบท อยากให้เป็นแบบนี้ และแน่นอน นั่นคือความเป็นสุรชัย จันทิมาธรของเขาเอง ของลูกผู้ชายของผองเพื่อน และของใครอีกหลายๆคนที่เขาสร้างสรรค์ส่วนลึกจากภายในมาเป็นศิลปะแห่งบทเพลงให้ นานมาแล้ว วันนี้ และตามเจตนารมณ์ว่าอีกนานวันข้างหน้า